ถนนมิตรภาพช่วงทางหลวงข้างลำตะคอง ศูนย์บริการทางหลวงลำตะคอง อย่ามาเด้ออย่ามาเด้อ ช่องไผช่องมันเด้อพี่น้อง <laughs> ไปเลยยาวไป โอ้เงินมันสร้างได้เนาะ วิศวะโอ้สุดยอดอีหลี หมดเท่าใดนี่ปูนจะว่า <laughs> โอ้ สิบรถมันสิแล้วว่าอั่นเสาหนึ่ง โอ้โห งบประมาณจัก
มหาศาล
แสนล้าน เป็น แสนล้านล้านล้านไปเลยเนาะ เออ เสาแต่ละต้น สร้างเรือนได้สามหลัง อืด อืดออกแล้วมันปูนทางมันก็ส่งลงลำตะคองไปเรื่อยไปหาสถานีรถไฟ ไป ออกเสร็จ เข้าสู่อำเภอสูงเนิน จากสีคิ้วอำเภอสูงเนินนี่แหละ สูงเนินเก่าโคราช โคราชกับยโสบ้านเฮาอ้าวพอกันคลิปหน้าได้พี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ